ไอ้นี่เต็นท์นะ เดี๋ยวผมเนี่ยสอนลุงตั้งนะ มันช่วยกันลมกันฝนได้นี่มันกันได้ไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็พอมีประโยชน์อยู่แหละ อย่างน้อยมันก็กันยุงกันอะไรได้อะลุง ก็นี่ ผมเนี่ยเตรียมมาให้ได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีกำลังจะอะไรมากมายหรอก
ขอบใจมากเลยหนุ่ม
ครับผม อันนี้ผมตอบแทนลุงอะลุงช่วยผมมาเยอะแล้ว นี่ครับลุง เอาไปวางไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนลุงตั้งทีหลัง ตั้งเต็นท์ โอ้ลุงเอาไปวางที่เมียลุงก่อนก็ได้นะ สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับ ทุกคนวันนี้ก็มีเรื่องด่วนนะ คือเหมือนผมเนี่ยจะได้รับการสื่อจิตมาจากลุงอ้วนนะ หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่ทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกได้จริง ๆ นะ เหมือนว่าแบบคุยกับผมได้เลยบอกว่าเหมือนว่าลุงอ้วนเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรสักอย่างนะ ผมก็เลยรีบเดินทางเข้ามาในป่าเลย เพื่อที่จะไปตามหาลุงอ้วน แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าลุงอ้วนเนี่ยรอผมอยู่ตรงไหน แต่ว่าลุงอ้วนบอกว่าอยู่ตรงใกล้ๆที่ผมเนี่ยได้เจอกับลุงอ้วนครั้งแรกเนี่ยแหละ ก็ลุงอ้วนเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวต้องเดินไปหาดู ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวออกเดินทางก่อน ไม่รู้ว่าลุงอ้วนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแบบยังไงนะ แบบเรื่องด่วนอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าท่าทีของลุงอ้วนเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบท่าทีรีบร้อนอะไรนะ ก็ถ้าเป็นแบบเรื่องคอขาดบาดตายเนี่ย ผมว่าอาจจะมีต้องแบบคำพูดต้องดูรีบร้อนหรือว่าลนลานบ้างแต่อันนี้ก็พูดคุยกับผมปกติ แค่ลุงอ้วนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ ให้ผมเนี่ยขึ้นมาหาหน่อยนะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะขึ้นมาแบบได้สื่อสารปุ๊บผมก็รีบเดินทางขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าลุงอ้วนต้องการอะไรอ๋อก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางเพื่อไปตามหาลุงอ้วนก่อน ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเดินขึ้นมาถึงใกล้ถึงตรงที่ได้เจอกับลุงอ้วนแล้วนะแต่ว่าผมต้องขอพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากเลย อากาศมันร้อนมากๆนะเดินจนเมื่อยขามาแล้วเพราะมันไกลอยู่พอสมควรนะก็หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมเนี่ยได้พาตัวน้องสาวเนี่ยไปให้ท่านเงินปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกมาเนี่ยก็อาการดีขึ้นแล้วนะทุกคนเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมละก็ทุกคนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคือน้องสาวผมเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกเหมือนลอยๆอยู่นะคือก็ยังมีเหม่อบ้าง แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงนะก็เลยทำให้แบบมัน ยังมีผลข้างเคียงอยู่นิดหน่อยนะ โอเค ผมว่าเราออกเดินทางต่อกันดีกว่า เพราะว่าอยากรีบกลับบ้านเหมือนกันนะทุกคน มันร้อนมากๆเลย ทุกคน นั่นไงลุงเขียวทุกคน ไม่ใช่ลุงเขียว ลุงอ้วน มึนไปหมดเลยนะ พูดถึงลุงเขียวก็ลืมเหมือนกันนะ ไม่ได้ไปพบกับลุงเขียวเนี่ยนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยแกเป็นยังไงบ้างนะ คือลุงเขียวเนี่ยก็เป็นคนในเมืองลับแลเหมือนกัน พวกท่านหัวหน้าหมู่บ้านหรือว่าคนในเมืองลับแลเนี่ย ช่วงนี้ไม่ได้เจอเลย ลุงเขียว ลุงอ้วนครับ ลั่นอีกแล้วทุกคน ลุงอ้วนครับ
เอามาแล้วงั้นหรือ
ครับ นี่ลุงอ้วนเรียกตัวผมมาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่เหมือนทีแรกผมก็นึกว่าผมคิดไปเอง แล้วลุงอ้วนมันทำอะไรตรงนี้
ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า
ต้องการความช่วยเหลือจากผมเหรอ
ใช่
แล้วท่านลุงอ้วนต้องการอะไรอ่ะ
ข้าอยากให้เจ้าช่วยหาที่พักให้เมียข้าหน่อยข้าได้ไปช่วยเมียข้าออกมาแล้ว
อ๋อ งั้นเหรอ ลุงไปพาเมียลุงออกมาข้างนอกแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วเมียลุงอยู่ไหนอ่ะ
ข้าซ่อนตัวไว้อยู่
อ๋อ แล้วลุงต้องการอะไรอ่ะ ที่พักหรือว่าอะไร
ข้าอยากให้เมียข้าได้อยู่สบายสักหน่อย
อ๋อ งั้นลุงพาผมไปหาเมียลุงก่อนได้ไหม
ได้
ไปเถอะลุง เดี๋ยวผมเนี่ยจะดูอีกทีหนึ่งนะ ไปลุงนำทางผมเลยไปทางไหนครับ โอเค ก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะ คือลุงอ้วนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะ คือเมียของลุงอ้วนเนี่ย ถูกทหาร ไม่ใช่ถูกทหารถูกคนในเมืองลับแลเนี่ยไล่ล่าเหมือนกัน ลุงอ้วนก็เลยจำเป็นต้องไปนำตัว ออกมาอยู่ที่ โลกภายนอกนะ เอาแล้วเมียลุงได้กินอะไรหรือยังอ่ะ
ยังเลย
ยังเลยเหรอ เอา แย่ดีแบบเนี้ย ก็ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ แล้วเป็นไงบ้างลุง สบายดีไหม
ข้ารู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยเมื่อได้เอาเมียของข้าออกมา
ลุงครับ ลุง
อะไรหรือ
เอาลุงทางนั้นเดินได้เหรอ
ไปทางที่ปลอดภัยกว่านี้ก็ได้
ผมว่าทางเดินมันอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าผาแล้วลุง อีกไกลไหมลุง
ไม่ไกลมากหรอก ก็สักพักใหญ่เลย
เอาอีกไกลเลยเหรอ แล้วทำไมลุงมา แล้วเมื่อกี้เนี่ยลุงนั่งทำอะไรอ่ะ
ข้าทำพิธี
ทำพิธี พิธีอะไรลุง
คุยกับเจ้า
ที่เรียกตัวผมอะนะ
ใช่
อ๋อ อ๋อ นั่นลุงทำพิธีแบบสื่อจิตใช่ไหมลุง
ใช่
โอ้โห สุดยอดไปเลย ผมจะทำได้บ้างปะเนี่ย ถ้าผมอยากทำนี่ลุงว่าผมทำได้ไหม
ถ้าเจ้ามีอาคมเจ้าก็อาจจะสามารถใช้ได้ก็ได้
สุดยอดไปเลยลุง ผมก็เคย แบบมีคนเคยสื่อสารแบบนี้กับผมอยู่ 2-3 ครั้งเหมือนกันนะลุง แต่ว่าดูเหมือนเขาจะไม่ได้ทำพิธีอะไรเลย ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง บางทีเขาก็มาเข้าฝันนะลุง ลุงว่าสุดยอดปะล่ะ สุดยอดไปเลยนะทุกคน คือลุงอ้วนเนี่ย ได้ทำพิธี สื่อจิตไปหาผมนะ ทำให้ผมเนี่ยได้รู้ว่าลุงเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะ ก็ลุงอ้วนบอกว่าต้องไปอีกไกลพอสมควรนะทุกคนกว่าจะไปถึงตรงที่เมียของลุงอยู่งั้น เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดไปตอนที่ใกล้จะถึงเลย ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันอาจจะเปลืองแบตผมแล้วก็อากาศมันร้อนนะ ผมว่าผมขอพักโทรศัพท์ไว้ก่อนก็แล้วกัน ขอพักกล้องไว้ก่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะแบตไม่พอแล้วก็หรือไม่ถ้าเครื่องมันร้อนเกินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ่ายต่อได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ใกล้จะถึงตอนตรงที่เมียลุงอ้วนอยู่เลยก็แล้วกัน โอเคทุกคนก็เดินมาพักใหญ่แล้วนะเป็นไงบ้างลุง
ไปถึงแล้วไอ้หนุ่ม
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหไกลมากนะลุง เกือบ2 กิโลเลยมั้ง เดินมานี่เหงื่อแห้งหมดแล้วทุกคน เหงื่อออกจนแห้งหมดแล้วอ่ะ ไกลมากเลย แต่ว่าไม่แปลกใจหรอกเป็นผมผมก็จะพาไปแอบที่ไกลๆนะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่พอสมควร ลุงเดินรอผมด้วยดิ เพราะแถวนี้นี่ผมไม่เคยมาเลยลุง ทุกคนผมไม่เคยมาแถวนี้เลย
เดี๋ยวเมียข้าปลอดภัย
ว่าไงนะครับ
ข้าต้องมั่นใจว่าเมียข้าปลอดภัย
อ๋อ ผมเข้าใจลุงนะ เกือบล้ม โอ้ย ทุกคนใบไม้เนี่ยลื่นมากเลย ยิ่งอยู่บนก้อนหินนะทุกคนลื่นมากๆ แล้วนี่ลุงอ้วนเนี่ยจะออกมาอยู่ โลกภายนอกตลอดเลยไหมหรือว่าลุงจะหาวิธีกลับไปในเมืองลับแลอีกไหม
ข้าก็อาจจะแอบเข้าไปบ้างบางครั้ง
งั้นเหรอ ก็ถ้าเข้าไปก็ระวังด้วยนะลุงผมเนี่ย ไม่อยากให้คนดีๆเนี่ยต้องเป็นอะไรไปนะ แล้วลุง ไม่มีแบบหลักฐานในการ ชี้ตัวคนร้ายตัวจริงเลยเหรอ
ต้องหาหลักฐานให้ได้มากกว่านี้
ถึงยังลุงเอานู่นใช่ไหมลุง ใช่ไหมนู่นน่ะ
นั่นแหละใช่นั่นแหละ ต้องซ่อนตัวไว้ก่อนเลยหนุ่ม
โอ๊ย แล้ว ลุงแน่ใจเหรอผมว่ามันโล่งโล่งมากนะผมว่าลุงไม่เปลี่ยนที่ไม่ดีกว่าเหรอ
ข้าว่ามันก็พอปลอดภัยอยู่อันตรายอย่างนี้น่าจะเข้ามาได้ยากแล้ว
ลุงคงต้องกางอาเขตเอาไว้อะลุงมีวิชาแบบ บังกายหรือว่าซ่อนกายไหมลุง
ข้าก็พอมีอยู่
งั้นผมว่าผมขอแนะนำลุงหน่อยนะ ให้แบบ บังทำวิชาซ่อนกายไว้หน่อย เพราะว่าไอ้พวกชั่วเนี่ยมันอาจจะออกมาตามล่าลุงก็ได้นะ
ขอบใจเลยมากเลยหนุ่ม
แล้ว ผมคิดว่าลุง ไปอยู่หมู่บ้านผมไหม
มันจะปลอดภัยกันหรือ
ผมก็รับประกันให้ไม่ได้หรอกลุงแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีที่กันแดดกันฝนนะลุง
ข้ากลัวว่าเจ้าจะโดนลูกหลงของข้าไปด้วยละสิ
นั้นผมก็กลัวอยู่เพราะว่าที่ผมอยู่เนี่ยมีคนอยู่เยอะมากนะลุง มี
ถ้างั้นไม่เป็นไรหรอก
ครอบครัวผมเนี่ยมีคนเยอะมากเลยแต่ว่า ผมอยากช่วยลุงไง
ข้าขอแค่ที่นอนให้เมียข้าได้อยู่สบายก็พอ
อ๋องั้นเหรองั้นเดี๋ยวผมเนี่ยไปเอาให้ก็ได้ลุง เดี๋ยวผมเนี่ยนำของมาให้ ลุงต้องการข้าวของอะไรบ้างอ่ะลุงบอกผมมาได้เลยพวกผ้าห่มไหม
ไม่เป็นไรหรอกข้าต้องการแค่ที่อยู่ก็พอ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเอา มาให้ลุงก็แล้วกัน
ขอบใจมากเลยเจ้าหนุ่ม
ครับงั้นลุงรอนี่นะผมจำทางได้ละ เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเอาคนเดียว ลุงก็รอนี่นะดูเมียลุงให้ดีๆล่ะ
ได้เลยไอ้หนุ่ม
ครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปเอาก่อน
เดี๋ยวไอ้หนุ่ม
ครับ
ข้าขอฝากหาอะไรมาให้เมียข้ากินหน่อย
อ๋อได้ครับผมจะเอามาอยู่แล้วครับลุงไม่ต้องห่วง
ขอบใจมาก
ครับงั้นผมขอตัวไปนำของมาก่อนนะ โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ได้ไปเจอกับเมียลุงอ้วนมาแล้วนะผมเนี่ยยังไม่เจอหน้าเลยนะเพราะแม่นางเขาเนี่ยได้คุมหน้าอยู่ เมียลุงอ้วนอ่ะ แต่ผมดูหุ่นแล้วเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่า ผมว่าคิดว่าน่าจะหน้าตาดีเลยแหละทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเอาของ มาให้ลุงอ้วนหน่อยก่อนนะทุกคนเพราะว่า ผมพาไปจะชวนไปอยู่ในหมู่บ้านอ่ะ มันผมว่ามันก็ได้นะแต่ว่า มัน ลุงอ้วนเนี่ยไม่ไปนะเพราะว่าไม่อยากให้ผมเนี่ยเดือดร้อนเพราะมันอาจจะมีพวกคนที่ตามไล่ล่าลุงเนี่ยเข้าไป ในหมู่ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมได้กลับไปที่บ้านผม เป็นที่เรียบร้อยละตอนนี้ได้กลับเข้ามาในป่าอีกแล้วนะ เหนื่อยมากเลยทุกคนก็ไปเตรียมน้ำมาเพิ่มด้วย ก็ ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาดีก็เลย เอานี่เลยทุกคนเต็นท์ เอาเต็นท์มาให้เลยนะแล้วก็ผมได้เตรียมพวกน้ำกับขนมนิดหน่อยนะแล้วก็มี เอาข้าวสารแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะหุงยังไงอะดีทุกคน เนี่ยผมก็เตรียม น้ำกับขนมนี่ น่าจะพอนะวันสองวันนะก็เดี๋ยวผมค่อยนำมาให้เพิ่มนะทุกคนคือผมแบกมาได้แค่นี้แหละคือกระเป๋าผมมันค่อนข้างที่จะหนักนะ เพราะว่าผมเตรียมน้ำของผมมาเนี่ยก็ 4-5 ขวดละ ก็นี่เต็นท์กับของกิน ก็หวังว่า อยากให้ลุงแกได้เจอแต่เรื่องดีๆนะเพราะว่าลุงแกเนี่ยเป็นคนที่ดีมาก ผมเนี่ยไม่อยากให้คนดีๆเนี่ยต้อง มาทนทุกข์ลำบากไอ้คนดีมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน มันย่อมถูกคนที่ไม่ดีเนี่ยเอาเปรียบเสมอเพราะว่า คิดแต่จะทำสิ่งที่ดีก็เลยถูกเพื่อนทรยศนะลุงอ้วนอ่ะ แบบเป็นคนดีเกินจนเพื่อนทรยศก็ไม่ได้คิดแค้นเคืองเพื่อนเลย หรือว่าลุงแกเก็บความแค้นไว้ในใจอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลุงแกเนี่ยแทบไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับเพื่อนแกเลยนะไม่เคยบอกด้วยซ้ำว่าจะไปแก้แค้นหรือว่าไปทำอะไรเพื่อนนะ ผมว่า ไม่รู้ว่าแกเนี่ย ยังโกรธเพื่อนอยู่หรือเปล่าที่ หักหลังทำให้ตัวเองและเมียเนี่ยต้องมาทนลำบากอยู่ที่โลกภายนอกแถมยังโดนตามล่า จากคนในราชวังอีกนะ ก็สงสารแกเหมือนกันนะแล้วแกเนี่ยดันเป็นคนที่ดีมากๆด้วย ถ้าผมไม่มีแกเนี่ย ผมว่าผมอาจจะไม่สามารถที่จะช่วยน้องสาวของผมได้ก็ได้ผมว่าช่วยไม่ได้เลยแหละเพราะว่า มีดอาคมที่ท่านเงินได้ลงอาคมมานั่นน่ะมัน ไม่สามารถที่จะทำอะไรนางแม่มดชั่วนั้นได้นะ ก็ตอนนี้นางแม่มดชั่วนั้นก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ผมลืมเตือนไปนะต้องไปเตือนลุงอ้วนด้วยว่าให้ระวังนางแม่มดชั่วนั้นด้วยเพราะว่ามันยังน่าจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละก็ โอเคผมว่าผมเดินทางต่อดีกว่า เดี๋ยวต้องเดินทางไปอีก ไกลพอสมควรนะกว่าจะถึงเมื่อกี้ผมนั่งพักแล้วก็คือโทรศัพท์มันร้อนนะผมก็เลยตัดมาตรงนี้เลย แบตก็จะหมดไป เดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน มาก็ใกล้ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงละ ก็ ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องสอนแกตั้งเต็นท์ป่ะนะ เพราะว่าลุงอ้วนนี่ไม่รู้ว่าเคยเจอเต็นท์หรือเปล่าเพราะอยู่ในเมืองลับแลนี่ไม่น่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบอย่างเต็นท์อะไรแบบนี้นะ ผมว่าคิดว่าน่าจะไม่มีหรอก เดี๋ยวค่อยสอนลุงแกก็แล้วกัน ป่าแถวนี้มันรู้สึกเย็นนะ มันร้อนมันก็ตอนเดินนะมันก็ร้อนแต่ถ้านั่งเฉยๆเนี่ยลมพัดก็ถือว่าเย็นพอสมควรเลย ผมมาแล้วลุง รอนานไหม ครับ ลุงรอนานไหมเนี่ย
ไม่นานมากหรอก
โอ้ผมพักหลายรอบเลยลุงคืออากาศมันร้อนมากเลย อันนี้ลุง อันนี้เต็นท์นะเดี๋ยวผมเนี่ยสอนลุงตั้งนะ มันช่วยกันลมกันฝนได้นี่มันกันได้ไม่เยอะมากแต่ว่ามันก็พอมีประโยชน์อยู่แหละ อย่างน้อยมันก็กันยุงกันอะไรได้อะลุง ก็นี่ ผมเนี่ยเตรียมมาให้ได้ไม่เยอะนะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ มีกำลังจะอะไรมากมายหรอก
ขอบใจมากเลยหนุ่ม
ครับผมอันนี้ผมตอบแทนลุงอะลุงช่วยผมมาเยอะแล้ว นี่ครับลุงเอาไปวางไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะ สอนลุงตั้งทีหลังตั้งเต็นท์ โอ้ ลุงเอาไปวางที่เมียลุงก่อนก็ได้นะ ผมดูเมียลุงนี่น่าจะเป็นคนขี้อายนะไม่คุยกับผมเลย
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ผมเข้าใจแล้วลุงผมเจอหลายคนละ คือผู้หญิงจากเมืองลับแลเนี่ยดูค่อนข้างที่จะพูดน้อยนะ ลุงหาที่นั่งก็ได้นะเพราะ มัน เมื่อยยืนไปก็เมื่อยลุงผมว่าหาที่นั่งดีกว่า
ขอบใจมากเลยหนุ่มแต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าในอนาคตจะมีอะไรให้ข้าช่วย ก็บอกได้นะ
แล้วลุงจะ อยู่ตรงนี้นานไหมเนี่ย อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงเนี่ยถึงมาอยู่ตรงนี้เพราะมันมีน้ำใช่ไหมลุง อ๋อผมเจอร่องน้ำนะทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะมีน้ำ ใช่ด้วยทุกคนมีน้ำนะ เนี่ย น้ำไม่เยอะนะเอ้ยแต่ข้างหน้าน้ำมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนนู่นน่ะ อ๋อผมไม่แปลกใจแล้วทำไมลุงเนี่ยถึงเลือกที่ตรงนี้เพราะว่า มันมีน้ำนะ แต่ว่าระวังนะลุงไอ้นี่ไผ่น้ำนะ มันแบบอุ้ยแทง ทะลุรองเท้าเลย โอ้โหเกือบดีนะมีรองเท้า ทุกคนโดนไผ่น้ำทิ่มนะแต่โชคดีที่มีรองเท้า โอเคงั้นลุงผมขอกลับแล้วนะลุงมีอะไรจะรบกวนผมเองไหมหรือว่า ลุงแบบต้องการให้ผมไปหาอะไรให้อีกไหมลุง
ไม่มีแล้วแหละเจ้าหนุ่มแค่นี้ก็พอแล้วขอบใจมาก
อ๋อลุงมีอาวุธมีอะไรไหม
ก็พอมีอยู่
อ๋อครับดีละลุงผมก็จะบอกหน่อยว่าไอ้นางแม่มดชั่วนั่นน่ะ มันได้ลงอาคม ไปที่น้องสาวของผมอ่ะมันใส่แบบวิญญาณชั่วร้ายเข้าไปในน้องสาวของผม ทำให้น้องสาวของผมเนี่ยผิดแปลกไปแต่เมื่อวานเนี่ยผมได้ พาตัวน้องสาวของผมเนี่ยไปชำระล้างสิ่ง ชั่วร้ายออกจากร่างกายแล้ว คือตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วผมก็อยากจะบอกลุงว่าระวังไอ้นางแม่มดนั่นมันอาจจะ มาตามทำร้ายรังควานลุงได้นะแล้วก็ผมเป็นห่วงเมียลุงไง ถ้าว่าเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยลุงจะปกป้องไม่ได้เพราะไอ้นางแม่มดนั่นน่ะมันแข็งแกร่งมากๆลุงก็ระวังตัวไว้ ผมก็อยากจะเตือนแค่นี้แหละผมเป็นห่วงนะก็ผมขอตัวกลับก่อนเลยนะลุง
ได้เลยเจ้าหนุ่ม
โอเคงั้นผมขอตัว จากกันแค่นี้นะลุงถ้ามีอะไรก็ลุงสามารถติดต่อหาผมได้เลย แล้วลุงทำพิธีเนี่ยนานไหมลำบากไหมลุง
ก็ลำบากอยู่แหละเพราะว่าเจ้าอยู่ไกลมากเลย
อ๋องั้นก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อลุงยังไงอ่ะลุงก็ทนหน่อยนะลุงนะ โอเคงั้นผมขอตัวออกเดินทางกลับก่อนเลยนะ ลาก่อนครับลุงโชคดีครับ
ก่อนไอ้หนุ่ม
โอเคครับทุกคนก็ผมได้เดินทางออกมาจากป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วแต่ก็ยังอยู่ในป่าอยู่นะ คือ ผมเนี่ยก่อนจะกลับมาก็ได้สอนวิธีตั้งเต็นท์ให้ลุงแล้วนะเผื่อว่าลุงจะพับเก็บย้ายถิ่นย้ายอะไรเนี่ย ผมก็ไม่แปลกใจหรอกทำไมลุงย้ายอยู่งี้เพราะว่ามันมีร่องน้ำแล้วก็มีน้ำที่มันผุดออกมาจากใต้ดินนะ ถ้าทุกคนไม่เห็นเนี่ยมันผุดออกมาจากใต้ดินจริงๆนะทุกคน มันสุดแค่นั้นอะแต่ว่ามีน้ำออกมาตลอดเลย แต่ว่าผม ไม่รู้ว่ามันจะสกปรกหรือเปล่านะ เพราะว่าใบไม้แห้งเนี่ยเต็มร่องน้ำไปหมดเลย ก็ผมได้แนะนำลุงแล้วว่าถ้าอยากได้น้ำสะอาดเนี่ย ขอแนะนำให้ลุงจุดไฟนะ ผมได้มอบไฟแช็กไปให้ลุงด้วยลูกหนึ่ง แล้วก็เต็นท์กับขนมที่กางเต็นท์ก็ผมก็ได้สอนลุง ในการใช้กางเต็นท์และการพับเก็บการอะไรเนี่ย ก็สอนลุงไปหมดแล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ ก็ ลุงเมียลุงแกเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะ ผมตั้งแต่ผมมานี่ไม่พูดอะไรสักคำเลย แต่ว่าผมไม่แปลกใจหรอกนะ เพราะว่าคนในเมืองลับแลเนี่ยผู้หญิงผมเจอหลายคนแล้วค่อนข้างที่จะเงียบขรึมมากๆเลย ก็โอเค ผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะว่าผมก็ ไม่ได้มีธุระอะไรกับป่าอันนี้แล้วนะ ผมขอกลับไปอยู่แบบร่มเย็นดีกว่าในบ้านผม <laughs> รู้สึกว่าเย็นกว่าในป่าอีกไม่รู้ว่า เป็นเพราะผมชินกันในบ้านหรือเปล่า เพราะในป่าเนี่ยมันร้อนมากเลย เพราะว่าถ้าลมพัดเนี่ยมันก็น่าจะเย็นนะ แต่ว่า ผมตรงนี้มันอยู่ในร่องเขาอะทุกคนมันก็เลยไม่เย็นเท่าไหร่ ลมพัดเข้ามาไม่ถึงนะ ก็โอเคคลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ